สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชราภาเสมอเชื้อ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับการทิ้งฟ้อง ถอนฟ้อง และมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ค่ะ การทิ้งฟ้องคือการที่โจทก์หรือผู้ฟ้องไม่ดำเนินกระบวนการตามกฎหมายกำหนดเวลาภายในเวลาที่กฎหมายหรือศาลกำหนดไว้ ภายหลังจากการยื่นฟ้องจำเลยแล้ว ทำให้คดีไม่คืบหน้า ศาลจึงอาจมีคำสั่งจำหน่ายคดีออกจากสารระบบความ โดยมีเหตุหลักๆ คือ หนึ่ง ไม่ร้องขอส่งหมายเรียกจำเลยภายในเวลา เจ็ด วัน และ สอง ไม่ดำเนินกระบวนการพิจารณาตามคำสั่งศาล ซึ่งส่งผลให้คดีเหมือนยังไม่ถูกฟ้อง และยังสามารถฟ้องเป็นคดีใหม่หากไม่ขาดอายุความ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ บัญญัติไว้ว่า ในกรณีต่อไปนี้ให้ถือว่าโจทก์ได้ทิ้งฟ้อง คือ หนึ่ง ภายหลังที่ได้เสนอคำคำฟ้องแล้ว โจทก์เพิกเฉยไม่ร้องขอต่อพนักงานเจ้าหน้าที่เพื่อให้ส่งให้แก้คดีแก่จำเลย และแจ้งให้ศาลทราบถึงเหตุการณ์เพิกเฉยเช่นนั้น ภายในกำหนด เจ็ด วันนับแต่วันที่ได้ยื่นคำฟ้อง สอง โจทก์เพิกเฉยไม่ดำเนินคดีภายในเวลาที่ศาลเห็นสมควรกำหนดไว้เพื่อการนั้น โดยได้ส่งคำสั่งให้แก่โจทก์โดยชอบแล้ว โดยหลักการตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ จะถือว่าโจทก์ได้ทิ้งฟ้องในสองกรณีหลักๆ คือ หนึ่ง การเพิกเฉยดำเนินคดีเกี่ยวกับหมายเรียกจำเลย ภายในภายในหลัง ภายหลังที่ยื่นคำฟ้องแล้ว โจทก์เพิกเฉยไม่ร้องต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ เพื่อให้ส่งหมายเรียกให้แก้คดีแก่จำเลย และไม่แจ้งให้ศาลทราบแห่งการเพิกเฉยนั้นภายในเวลา เจ็ด วัน นับแต่วันที่ได้ยื่นคำฟ้อง สอง การเพิกเฉยไม่ดำเนินคดีตามคำสั่งศาล โจทก์เพิกเฉยไม่ดำเนินคดีภายในเวลาที่ศาลเห็นกำหนดไว้เพื่อการนั้น โดยศาลได้ส่งคำสั่งให้แก้ให้แก่โจทก์โดยชอบแล้ว เช่น ศาลให้โจทก์นำเงินส่งหมายเรียก และให้ดำเนินการใดๆภายในเวลาที่กำหนดแต่โจทก์ไม่ทำ ตัวอย่างคำพิพากษาของการทิ้งฟ้องตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คำพิพากษาฎีกาที่ เก้าสามเจ็ดห้าทับสองห้าห้าศูนย์ คือศาลล้มละลายการคำพิพากษาของศาลจำเลยเด็ดขาด โจทก์ย่อมไม่สามารถดำเนินคดีแก่จำเลยได้ การที่โจทก์ฟ้องจำเลยในคดีนี้อีกศาลชั้นต้นชอบที่จะไม่รับคำฟ้อง แต่เนื่องจากข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น จำเลยถูกผู้พิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดและยังไม่ปรากฏต่อชั้นศาลต่อศาลชั้นต้น ศาลชั้นต้นจึงรับคำฟ้องไว้โดยหลงผิด ต่อมาเมื่อโจทก์แถลงข้อเท็จจริงที่จำเลยถูกผู้พิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดมาในคำบอกกล่าวขอถอนฟ้อง ศาลชั้นต้นได้มีคำสั่งให้จำหน่ายคดีออกจากสารบบความ มีผลเท่ากับเป็นการแก้ไขข้อผิดหลงที่เคยรับคำฟ้องแล้ว ศาลฎีกาไม่จำเป็นจะต้องเพิกถอนหรือแก้ไขกระบวนการพิจารณาใดๆ อีกแต่ให้คืนค่าขึ้นศาลในศาลชั้นต้นให้แก่โจทก์ทั้งหมด เพื่อไม่ให้โจทก์ต้องรับผิดค่าธรรมเนียมซ้ำซ้อน คือ ค่าธรรมเนียมในการยื่นฟ้องคดีนี้และค่าธรรมเนียมในการขอรับชำระในคดีล้มละลาย การถอนฟ้อง การถอนฟ้องคือการระงับคดีตามคำฟ้องโดยโจทก์ยอมถอนประเด็นตามข้อกล่าวหาทุกประเด็นไปจากศาล ทั้งที่ทั้งนี้ที่ว่าถอนฟ้องไปไม่ได้หมายความว่าโจทก์จะนำตัวคำฟ้องที่ยื่นต่อศาลแล้วเอากลับคืนไป โจทก์เพียงแต่ยื่นคำบอกกล่าวเป็นหนังสือหรือทำเป็นคำร้องต่อศาลว่าไม่ประสงค์จะดำเนินคดีต่อไป หากศาลอนุญาตก็จะสั่งไว้ในรายงานกระบวนการพิจารณา หรือในคำบอกกล่าว หรือคำร้องที่ยื่นต่อศาลนั้น จากนั้นศาลจะมีคำสั่งออกเป็นหมายเลขคดีแดง ซึ่งหมายถึงคดีเสร็จไปจากศาลโดยการจำหน่ายคดีออกจากสารบบความ การถอนฟ้อง มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บัญญัติไว้ว่า ก่อนจำเลยยื่นคำให้การ โจทก์อาจถอนคำฟ้องได้โดยยื่นคำบอกกล่าวเป็นหนังสือต่อศาล วรรคสอง ภายหลังจำเลยยื่นคำให้การแล้ว โจทก์อาจจะยื่นคำขอโดยทำเป็นคำร้องต่อศาลชั้นต้น เพื่ออนุญาตให้โจทก์ถอนฟ้องได้ ศาลจะอนุญาตหรือไม่อนุญาต หรืออนุญาตภายในตามเงื่อนไขที่เห็นตามสมควรก็ได้แต่ หนึ่ง ห้ามมิให้ศาลอนุญาตโดยมิได้ฟังจำเลยหรือผู้ร้องสอดหากมีหากมีก่อน สอง ในกรณีที่โจทก์ถอนคำฟ้อง เนื่องจากมีข้อตกลงหรือประนีประนอมยอมความกับจำเลย โดยศาลอนุญาตไปตามคำขอนั้น หลักเกณฑ์ของการถอนฟ้องจะแบ่งเป็นช่วงเวลาที่ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ก่อนจำเลยยื่นคำให้การ โจทก์สามารถยื่นคำร้องขอถอนฟ้องโดยลำพัง โดยไม่ต้องได้รับความยินยอมจากจำเลย หรือมีการอนุญาตศาล และเมื่อโจทก์ยื่นคำร้องขอถอนฟ้อง ศาลมีคำสั่งอนุญาตให้ถอนฟ้องและจำหน่ายและจำหน่ายคดีออกจากออกไป สอง ภายหลังจำเลยยื่นคำให้การแล้ว จำเลยต้องยื่นคำร้องขอถอนฟ้อง และจะต้องได้รับความยินยอมเป็นหนังสือจากจำเลยทุกคน หากจำเลยไม่ยินยอม ศาลมีศาลมีอำนาจจะพิจารณาและอนุญาตให้ถอนฟ้องได้ เมื่อเห็นว่าการถอนฟ้องนั้นไม่เป็นผลเสียหายแก่จำเลยในการดำเนินคดีต่อไป สาม ในกรณีฟ้องแย้ง หากมีการฟ้องแย้ง จำเลยฟ้องโจทก์กลับมาในคดีเดียวกัน การถอนฟ้องของโจทก์จะไม่มีผลกระทบต่อการฟ้องแย้งของจำเลย ซึ่งยังคงดำเนินกระบวนการพิจารณาต่อไปได้ ตัวอย่างคำพิพากษาศาลฎีกาเกี่ยวกับการถอนฟ้องมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดทับสองห้าห้าศูนย์ การที่ศาลอุทธรณ์ภาคสามมีคำสั่งให้ศาลชั้นต้น เรียกโจทก์ให้ชำระค่าขึ้นศาลชั้นอุทธรณ์เพิ่มตามจำนวนทุนทรัพย์ที่พิพาทให้ครบภายใน สิบห้า วัน นับแต่ทราบคำสั่ง และศาลชั้นต้นส่งหมายนัดแจ้งคำสั่งศาลอุทธรณ์ภาคสามให้โจทก์ทราบโดยชอบแล้ว โดยวิธีรับหมายเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองห้าสี่แปด แต่โจทก์มิได้ดำเนินการชำระค่าขึ้นศาลให้ชั้นอุทธรณ์ให้ครบภายในกำหนดระยะเวลาดังกล่าวจึงถือว่าโจทก์ทิ้งอุทธรณ์ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ อนุ สอง ประกอบมาตรา สองร้อยสี่สิบหก และให้จำหน่ายคดีออกจากสารระบบความตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสอง อนุ หนึ่ง นั้น การที่ศาลอุทธรณ์ภาคสามมีคำสั่งว่าโจทก์ทิ้งอุทธรณ์และให้จำหน่ายคดีออกจากสารระบบความเท่ากับเป็นคำสั่งไม่ได้รับอุทธรณ์นั่นเอง ดังนั้นเมื่อศาลอุทธรณ์ภาคสามไม่รับอุทธรณ์ โจทก์จะร้องจะฟ้องร้องดำเนินคดีอย่างคนอนาถาในชั้นอุทธรณ์โดยขอให้ศาลชั้นต้นไต่สวนคำร้องของโจทก์อีกไม่ได้ ผลของการทิ้งฟ้องและการถอนฟ้อง มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บัญญัติไว้ว่า การทิ้งคำฟ้องหรือการถอนคำฟ้อง ย่อมลบล้างผลแห่งการยื่นฟ้องนั้น รวมทั้งกระบวนการพิจารณาอื่นๆ อันมีมาต่อภายหลังยื่นคำฟ้อง และการกระทำให้คู่ความกลับคืนสู่ฐานะเดิม เสมือนหนึ่งมิได้มีการยื่นฟ้องเลย แต่ว่าคำฟ้องใดๆที่ได้ทิ้งหรือถอนฟ้องไปแล้ว นั้นยื่นใหม่ ได้ภายใต้บังคับแห่งบทบัญญัติของกฎหมายว่าด้วยอายุความ ผลของการทิ้งฟ้อง ตามกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก มีผลหลายประการดังนี้ หนึ่ง คดีสิ้นสุดลง จำหน่ายคดี ศาลจะมีคำสั่งจำหน่ายคดีออกจากสารระบบความทันที และการสั่งจำหน่ายคดีไม่ใช่ข้อพิพาทที่ชี้ไปหาเนื้อหา แต่เป็นข้อพิพาทแห่งคดีไม่ใช่การยกฟ้อง สอง การลบล้างกระบวนการพิจารณา การทิ้งฟ้องจะลบล้างผลแห่งการยื่นคำฟ้อง และกระบวนพิจารณาอื่นๆทั้งหมดที่ได้ทำไปภายหลังการยื่นฟ้อง หมายความว่าคดีจะถูกถือเสมือนว่าไม่มีการฟ้องคดีมาเลย สาม สิทธิในการฟ้องใหม่พร้อมกับข้อจำกัด ฟ้องใหม่ได้ โดยหลักแล้วโจทก์มีสิทธิฟ้องคดีในประเด็นเดิมได้ใหม่ เพราะคดีเดิมยังไม่ได้รับคำพิพาทชี้ขาดในเนื้อหา และข้อจำกัดที่สำคัญคือ โจทก์จะฟ้องใหม่ในเรื่องเดิมไม่ได้ หากโจทก์เคยทิ้งฟ้องหรือถอนฟ้องคดีมาก่อนแล้ว รวมกันถึงสองครั้ง ในเรื่องเดียวกัน ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก วรรคสอง สี่ ผลกระทบต่ออายุความ อายุความไม่สะดุดหยุดลง การการยื่นฟ้องที่ถูกสั่งทิ้งฟ้องนั้น ไม่ถือว่าทำให้อายุความสะดุดหยุดลง ความหมายคือ เมื่อศาลสั่งจำหน่ายคดีเพราะเหตุทิ้งฟ้องแล้ว อายุความของสิทธิเรียกร้องจะนับต่อไปเหมือนไม่มีการฟ้องคดีเกิดขึ้น โจทก์จะต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งในการฟ้องใหม่ หากอายุความที่เหลืออยู่หมดลงก่อนฟ้องใหม่ คดีก็ถือก็ว่าจะหมดอายุความ ห้า ค่าธรรมเนียมศาลไม่ได้รับคืน โจทก์ที่ทิ้งฟ้องจะไม่ได้รับคืนค่าขึ้นศาลที่ได้ชำระไปในคดีนั้น หก ผลต่อการฟ้องแย้ง หากมีการยื่นฟ้องแย้งในคดีเดิม การทิ้งฟ้องของโจทก์จะไม่มีผลทำให้ฟ้องแย้งนั้นตกไป หมายความว่าการฟ้องแย้งของจำเลย ซึ่งจำเลยเป็นโจทก์ในการฟ้องแย้ง ยังคงดำเนินกระบวนการพิจารณาต่อไปได้จนกว่าจะมีคำพิพากษาหรือคำสั่งถึงที่สุด ผลของการถอนฟ้องตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งหนึ่งร้อยมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก มีผลหลายประการดังนี้ หนึ่ง คดีจะสิ้นสุดลง จำหน่ายคดี ศาลจะมีคำสั่งอนุญาตให้ถอนหรือจำหน่ายคดีออกจากสารระบบความ การจำหน่ายคดีไม่ใช่ข้อพิพาทชี้ขาดในเนื้อหาแห่งคดี สอง ลบล้างกระบวนการพิจารณา การถอนฟ้องจะลบล้างผลแห่งการยื่นฟ้องและกระบวนการใดๆที่ทำไปภายหลังการยื่นฟ้อง เสมือนว่าไม่เคยฟ้องมาก่อน สาม สิทธิในการฟ้องใหม่ การฟ้องใหม่โดยหลักแล้วโจทก์มีสิทธิฟ้องใหม่ในประเด็นเดิมได้ ข้อจำกัดที่สำคัญที่สุดคือ โจทก์จะฟ้องใหม่ในเรื่องเดิมไม่ได้ หากโจทก์เคยถอนฟ้องหรือทิ้งฟ้องคดีมารวมกันถึงสองครั้งในเรื่องเดียวกัน สี่ ผลกระทบต่ออายุความ อายุความไม่สะดุดหยุดลง การฟ้องที่ถูกฟ้องที่ถูกถอนนั้น ไม่ถือว่าทำให้อายุความสะดุดหยุดลง ความหมายคือ อายุความนับต่อไปเหมือนไม่ได้ฟ้องคดีเกิดขึ้น โจทก์จะต้องระมัดระวังไม่ให้การฟ้องใหม่ล่าช้าจนขาดอายุความ ห้า ค่าธรรมเนียมศาลอาจได้รับคืน โจทก์ที่ถอนฟ้องอาจจะได้รับคืนค่าธรรมเนียมศาลแต่บางส่วน สูงสุดไม่เกินกึ่งหนึ่งของจำนวนที่ชำระไว้ หากศาลเห็นสมควรอนุญาตตามคำขอของโจทก์ หก ผลต่อการฟ้องแย้ง หากมีการยื่นฟ้องฟ้องแย้งไว้กะไว้ การถอนฟ้องของโจทก์ไม่มีผลทำให้ฟ้องแย้งนั้นตกไป การฟ้องแย้งของจำเลยซึ่งจำเลยเป็นโจทก์ในการฟ้องแย้ง ยังคงดำเนินคดีพิจารณาต่อไปได้
การนำเสนอในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ